ฮอดน้ำคลองพี่น้อง โอ้
จนจนสิโลกอย่างว่าน้อยใหญ่
มันสิมีผู้ใดกล้าไปอยู่บ่เรือเขาเจ้าก็สิ
น่ะบ่ได้มีเหือกันเลย
เรือเขาเจ้าบ่ออกนะเฮ้ย
บางอย่าง
ตะเบิ่งน้ำคลองแหมน้ำขึ้นแรงอีหลีเดะนี่
เสิร์ชก็ลืมก็แม่นสะสมอง
จนสิเต็มฝั่งแต่เก่ายังว่าอยู่ลุ่มพู้น
โอ้หัวใจเอ็งเต้นตุบๆเลย อืม เหือใหญ่ๆแบบอันหนังสองข้างเลยเฮ้ยมีหลังหั้นเด้ ป่า
เด้ลำนี่แหละ
โอ้ยแบบนี้นะ
ลำนี้เราบ่อยากขี่เลย
กั้นใจหมับๆได้พี่อ้ายเอ้ย
บ่เป็นหยังดอกเฮ้ย คันหมู่ไปได้เราก็ไปได้คือกันน่ะเว้ย เป็นหยังเราคือบ่ไปทางหมู่บ่
บ่เห็นเหือจักคัน ว่ามันไปบ่ได้ก็ลบเมื่อได้เลย ไปทางหมกก็ไปแล้วเฮ้ย เนาะ
แค่ไหนจั่งได้เสื้อชูชีพให้พ่อเต็งเว้ย
โอ้ยเอาไปหอยไว้ในเสา <laughs> สมอง สะ เอาสะดึกมาตึกเฮ้ย
เออถึกถึกได้อีหลีละปลานี่ ปลามันโดนบิดคอไก่นี่
มันลายเรือป่าลำโขง
บ่าวมีก็ยังบ่ออกโลด ยังบ่เห็นว่าซั่น ยังบ่ลงมา
ผู้สิพาไปก็ยังบ่ลงมา
หิวข้าวเด้จักหน่อยก็กินข้าวดีดอกซะดอก
จนอยากเต็มผังตอนเที่ยงมาบุญส่งเพื่อนน่ะอยู่ลุ่มพู้นน้ำน่ะจนลงจนเมื่อย อันนี้ใช่มาขึ้นกระดอแท้
เออตำรวจตัวนี้
ติดต่อยังบ่ได้วะเดี๋ยวนี้
อันเฮาให้นางวันโทรหาแล้ว
ติดต่อไว้เลยคิดนะ
บ่ได้ขี่เรือมา
เออได้เฮือเขาจะออกอยู่นะ
ปีสองปีแล้วบ่ได้ขี่เรือ
บ่ได้ออกอยู่นี้ เฮือเพิ่นเขามีว่าสิพาไปขี่เรือพี่น้องลาว
ญาติเอาเกิดพอแขก
ลบไปขี่เรือพี่น้องลาวเฮือน่ะ
ใส่ดิ
หั้นเด้นะเขาเจ้าก็ออกอยู่หั้นเด้นะ เด้นะ
ก็เราเตรียมยังขึ้นโค้ง
เสียงเรือพี่น้อง
นี่คืออะไร
เขาเจ้าปล่อยเขื่อนปล่อยนะเด้น้ำมันละขึ้นหลาย ขนาดน้ำ
น้ำยังแดงอยู่เลยเฮ้ยยัง
พังขนาดน้ำคลองยังขึ้นส่ำนี้ปานนั้นสิบ่ให้น้ำท่วมอันเรือนอือ
ไปได้
หั้นเด้เขาเจ้าไปอยู่นะ
เด็ก
อืมคันลำนี่คือคืออยู่ลำนี่เองอยากขี่อยู่ลำนี่
อืม มีแต่เล็กเลย
มันเล็กนั่นน่ะ
บ่ได้หัวได้มีแต่เล็กบ่ได้หัวได้เขาเห็น
นี่คันขี่นะลำนี่อยากขี่อยู่นี่
อืม
มันก็บ่หัวแล้วเล็กนะ
อืม ใช่เฮ้ยทานะพี่บอก
ผู้ใดเฮ้ยไปขึ้นผู้ใดเออ
เออผู้เด็กผู้พี่น้องตามอำเภอตะโนมานบ่อนเฮาสิขึ้นนะพี่น้องพูดพูดพูด
อืม เฮาถูกแล้วได้นี่อันคันเฮาขี่อยู่นี่นะเฮาสิสาดลงไปนี่มันสิไปถูกหั้นเลย
อ่า
คันเฮาลงไปขี่อยู่พุ่นมันสิต้านขึ้นกลับขึ้นมาจั่งซี้อีก
อืม
เฮาขี่อยู่นี่น่ะถูกต้องเลย
คือแล้วเขาสิพาผูก เพื่อล่องครับผม
เอาเด้อ ในใจเนี่ยที่บ่อยากไป
คือกันนั่นแหละบ่อยากไปแล้ว
ก็ว่าขึ้นเพียงพังเขาให้เนาะ
น้ำมันหลายโพด
บ่ใจอยากกลับพี่อ้ายกลับเมื่อนะ ไปทางหมุก
เออง่าย
มันมาเห็นแล้วมันย่านพี่อ้าย
มันแลน้ำมันขึ้นแห้งอะดีจนเต็มผัง อีกหน่อยเดียวก็เต็มผังนั่นน่ะเขาก็ยังไปอยู่บ่จังเนาะ
โอ้ยไปยันทำนี่
พุ่นน่ะเฮือจะบ่อยากไปจนตกๆฮอดบ่น้ำแห้งนะฮะ
เออมันเปรี้ยวมันนะ
ฮอดแป้วน้ำเด้อฮะ
ทั่วบนรักป้องมันเนาะ
ฮอดเฮ้ยมันแน่มึงดูเฮือบ่อยากไปอยู่พู้
อืมเฮาบ่อยากไปนะเด็กดี
ขี่ผู้เดียวยังไม่ไปวะ
เรือลำนะคน
ใช่อำเภอนะ
มันได้น่ะบ่อนหอคอยนะ
เขาต้องขึ้นพี่แล้วเนี่ย
ขึ้นวิไลศาสตร์
เขาที่ลอง
เด้บ่เฮาสิขึ้น นี่อยู่ต้นพอกนี่พี่อ้ายบ่เฮาสิขึ้นนี่นี่นี่ ต้นพอกหรือต้นหยางนี่นี่แหละนี่ต้นใหญ่ๆดำๆ
อุ้มทุ่มนะบ่
เออ บ่เฮาสิขึ้นต้น เด็ดหนังสือและ
เขามาสู่ยังเสือดอก
ย่างข้างเหตุได้นางน้ำก็จะลดทางมันจะเป็นตะไปอยู่บ่นะ
พักแรกเลาะพังเอาหุ่นพังเอาหุ่นก็ยังเลาะ
หาเห็ดพร้อมกันถูกแล้ว อยาก ลบเมื่อ
อย่าลืมเด้อเสื้อชูชีพนี่อีพ่อน่ะใส่เอา ตัวเองนี่บ่ใส่ก็อย่าดอก
คืออันนี้แหละเขาตีตอนหลอกแล้วมาปาดเป็ด เปิดน่อง
บ่เฮา
พูดเลย เปิดที่ที่นะ ห้อยเลย ลงลงมาปาดเป็ด ไปเขาขึ้นดอนคนเลยนะ
สวัสดีพี่น้อง
ขึ้นดอนโน่
เดี๋ยวเมื่อเด้
แค่หอยแจ็คต่อเนาะ
เด้เดี๋ยวเฮือลำน่ะฮอดฝั่งเรียบร้อยแล้ว บ่เป็นหยังดอกสิเป็นหยังเด้ หากเว้าพื้นว่าเฮาคนโคกหั้นนะแบบว่าแนมเห็นน้ำมันกัน
เป็นดอก โอ้เฮาย่านมันบ่เป็นดอกทางเป็นนั่น
เฮา
สนใจนะนี่นะสนใจน้ำมีคนเดียวเนี่ยนะ อยู่ใจมีนะ
<laughs>
ก็
ใจน้ำหมี
น้อยลูกจะดึกเด้อพ่อ เจ้าลูกแต่สี่โมงลูกมือข้ามหอเข่าลูกอาบน้ำ ลูกอาบน้ำว่า
สนใจน้ำหมี
กูจะพาไปนั่น
หมียังนอนหมียังไม่ตื่น <laughs> โอ้ย
อืมเขาเจ็บ
เป็นไม่สาย
หนังเลยเนี่ย เจ้ามาแล้วก็เจ้าเจ็บ
เจ็บในหนัง
อ่า
เจ้ามานอนบ่คือเช้าเจ็บมันบ่แม่นในหนังนะแค่นั้นน่ะ
เออหนังเลยนี่นะ
นี่นี่
อืม
เออ
ไขมันบ่
เจอแล้วยังอ่ะ
รู้สึกเสียสิว่า เปลี่ยนเบื้องเจ็บหอบ่คะตะกี้เจ็บตีนนี่
ที่ที่พวกนี้
เกือบแห้งบ่
เออแล้วเกือบแห้งแล้วเกือบมันแห้งก็ดึงไหวนั่นเลย
จะนั่งทับบ่จัก
มันก็เจ้า
มันเข่งลงไปทับบ่จัก
นี่นะว่าเจ็บ อ้าวเมื่อไรน้ำแล้วล่ะแม่
อ้าวว่าโอ้ตกใจเด้ก็นึกว่าคืออะไรอะลี ถามมาดูค่ะ บ้านลุง ซำนี่นะคันขวมมันยังขวมได้อยู่บ่น้ำซุนี่ เออ
ทั้งความของมือบ่
มีคนขวมอยู่บ่แบบเขาเจ้าขวม
อืมขี้เหือได้เบิดแล้วว่ะ
อร่อยบ่ได้เนาะอร่อยเนาะ
ขี้เหือได้เบิดแล้ว
ได้เข้าไปกูมือเนาะ
เออ
เออหากมีคนขามอยู่บ่
ครับ
โอ้
ไปพุ่นบ่
เออว่าสิไปพุ่นละลุง
โดย อ้าย สั่นว่าจนอยากล้นผังเนาะใหญ่เนาะอย่างน้อยหนึ่ง
อืม
ซื้อแล้วบ่
ยังยังถามหมู่
ยังถาหมู่ หมู่มานำหลัง
ไปจะขี่รับยังไงแล้วไปรับยังไง นี่ รับเล็กนะ
เรือเรือข่อยเข้าไปแล้ว
ฮะ
เรือข่อยลำใหญ่กว่านี้เข้าไปเลย
โอ้
แน่
เข้าไปส่งที่รอ
อืมอุ้ยเฮ้ยปลาเราได้ปลาตัวใหญ่ดิ
ในไส
นะนะนะ
ปลายังลุง ในไส
นั่นน่ะลอยอยู่นั่น
เออแต่เราแนมในเฮือ โธ่เราเลี้ยงปลาเราผูกเลี้ยงตามน้ำโลดโอ้เราเก่งได้เด้อเออเฮ็ดได้คือลาวบ่
เราได้เราบ่ยอมเอาขึ้นเรือวะ
บ่แล้วเราผูกเลี้ยงไว้ขนาดน่ะ
เฮ็ดยังมาบ่อนมา
นั่นน่ะเฮ้ยบ่ยอมเอาขึ้นเลยเอ้ย
บ่ต้องคืด
ฮะ
มายัง
จะเลี้ยงมันได้หาบ่ลุง
บ่แล้ว ปลูกไว้ซื่อ
นี่ผู้ชื่อเอาไว้ไส
แม่น
ปลาอีกปลาน่ะเลี้ยง
ปลาไปแล้วจ้ะ
จักแล้วจักสิบจักบาทจักกีบแล้ว
ปลายังน่ะ
เอา
ซื้อแล้วไหมพี่ไอ้
จะเมื่อโลดซะลุงเฮาสิลากดอกผัวเฮาก็บ่ทันเมื่อเจ้าขึ้นรถเมื่อเลย
ชื่ออันนั้นแม่พี่ไอ้ทำใจเอาเมื่อ
ไปจับเบิ่งดูหาหน้าลอยหั่นน่ะ
แล้วเราบอกมาเรือ
ใจไปจับไปย่อขึ้นหน่อยตัวใหญ่อยู่
อ่า
วันชิ้นวันชิ้นจะมาชื่อป้าได้จังได้พอ
น่ะเราบ่ บ่ กระบะพี่ไอ้กูอยาก มันชินกินมาได้
วันชิ้นชอบกะล่ำลุงเอ้ยคันแม่นบ่น่ะก็ห่วย เออพี่น้องเอ้ยเราเลี้ยงปลา
ไม่อ่ะ อยู่ไปเบิ่ง
เออเบิ่งเฮ้ย อุ้ย
อ่ะอุ้ยคือลายนั่นน่ะน่ะ
ปลายังพอ
ปลาเอิญ โอ้ พญาท่ามอยากปะ กินมาได้
เฮาก็ซื้อมาปล่อยไว้ติ
โอ้ยเปลือเมื่อมันตาย
กระยามมาแล้วเฮาซื้อเฮาบ่ได้หยังก็เฮาก็เอาใส่รถมาปล่อยเมียนอยู่เรือนเฮา เราเลี้ยงปลาเฮ้ย หลักนะแม่ใจ ห้วยเราเมื่อเลยหลักเอาน่ะแม่
หลักขยะแล้วเราจากคน
บ่
หัวหมูแล้วคิดใจเว้ยเพราะว่า
เอ้ยเป็นได้ปะเฒ่าเอ้ย
ไปที่สองโมงเห็นกินข้าวแล้ว
สิบสองโมงบ่ได้กินข้าว
ลืมซื้อหอนน้ำ
น้าหัวได้ให้กิน
กิน
อืม
กินเขากินพอแห้งตื่นมาเขากินเบิดเป็นศอกจอกจอก
น้ำกิน
โอ้ย
ได้น้ำ
บ่ตายแหละเกือบสมมุติว่าให้อดข้าวอดน้ำน้ำตาย
ได้แล้วเนาะ
<laughs>
ไปกินตั้งแต่ตื่นนอนมาผู้น้ำนะ
สำนี่แหละเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำต้มกินได้มัน ท่านบอกกินน้ำกิน
ถ้าบ่มีมาพี่น้องเอ้ย